คอหวยติดใจให้เป๊ะ แห่ขอโชคแม่ตะเคียนพันปี จุดธูปมงคลเลขโผล่ชัด2ตัวเน้นๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ในช่วงวันหยุดนะคะ ชาวบ้านนะคะบรรดาคอหวย แห่ไปเที่ยววัดภูตะเภาทองนะคะ แล้วก็ไปขอเลขเด็ดนะคะ จากแม่ตะเคียนทองอายุกว่าพันปีเลยนะคะ ที่วัดภูตะเภาทองนะคะตำบลกุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะคะ ในช่วงวันหยุดนะคะ จะมีชาวบ้านคอหวยสายบุญสายพญานาคนะคะ เดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภ ขอความรักหน้าที่การงานนะคะ จากหินตะเภาทอง ปู่หินหยก ปู่มุจรินทร์นาคราชนะคะ แล้วก็ต่อตะเคียนพันปีเจ้าแม่ทองทิพย์นะคะ หลังจาก เปิดประเทศแล้วนะคะ ทุกจังหวัดนะคะ ชาวบ้านก็เดินทางกันไปอย่างคึกคักเลยนะคะ นอกจากจะไปชมความงามของวัดแห่งนี้แล้วนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือตั้งหน้าตั้งตาไปขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียนทอง อายุกว่าพันปีนะคะ เป็นตอตะเคียนขนาดใหญ่นะคะ หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดคลี่คลายลงนะคะ แต่ว่าต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกัน การแพร่ระบาดของไวรัสอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ เมื่อเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ บรรดาคอหวยก็เดินทางมาขอโชคขอลาภ มากันอย่างคึกคักเลยนะคะ ทั่วทุกสารทิศนะคะ โดยมีคนมาขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนทองทิพย์นี่เยอะมากนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอลาภนะคะ โดยมีนายทวีวัฒน์นะคะ อายุ 48 ปีนะคะ เป็นชาวบึงกาฬนะคะ เป็นตัวแทนพิธีอธิษฐานจุดธูปมงคลขอเลขเด็ดนะคะ เนื่องจากเจ้าแม่จะชอบให้คนที่มีโชคลาภให้โชคลาภกับผู้ชายนะคะ และทุกครั้งที่เจ้าแม่จะให้เลขเด็ดนะคะ เป็นเลขปริศนานะคะ แล้วแต่ใครจะเห็นเป็นตัวเลขอะไรนะคะ โดยครั้งนี้นะคะ ชาวบ้านนะคะที่มากราบไหว้ขอโชคขอลาภเขาจุดธูปมงคลนะคะ เลข โผล่มานะคะ ปกติจะโผล่มา3ตัวนะคะ แต่นี่โผล่มา2ตัวนะคะ ชาวบ้านเขาเห็นเป็นเลข 43 นะคะ ส่วนตัวที่3นี่ไม่โผล่ขึ้นมานะคะ ชาวบ้านเขาบอกว่าจะเป็นปริศนาทุกครั้งนะคะ บางคนก็เห็นเป็นเลข 48 บางคนก็เห็นเป็น 43 นะคะ แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนนะคะ ส่วนตัวเลขที่3นะคะ คอหวยบางคนบอกว่าน่าจะเป็นเลข7นะคะ บางคนบอกว่าน่าจะเป็นเลข8นะคะ เพราะเป็นรอยขีดขวางนะคะ ขึ้นอยู่กับจินตนาการและมุมมองของแต่ละท่านนะคะ นี่เลยนะคะ เลขธูปเป็นแบบนี้นะคะ ปกติจะขึ้น3ตัว แต่คราวนี้ขึ้น2ตัวนะคะ บรรดาคอหวยก็ ลุ้นนะคะว่าจะ ขึ้นตัวไหนนะคะ แต่สุดท้ายก็ไม่ขึ้นนะคะ เป็นปริศนาให้ตีอีกแล้วนะคะ ให้ลุ้นอีกแล้วนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ แม่ตะเคียนทองพันปีนี้นะคะ ให้เลข 65 นะคะ ซึ่งตรงกับเลขท้าย 2 ตัวคือ บางคนก็บอกว่าเลข 6 คือเลข 9 นะคะ เลข 9 กับเลข 6 ตัวเดียวกันนะคะ บางคนก็เอาไปซื้อ 95 เพราะว่าเขาบอกว่าเลข 6 กับเลข 9 คือตัวเดียวกันนะคะ เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ ปรากฏว่าถูกเฮงกันไปตามๆกันนะคะ งวดนี้เลขธูปโผล่ปุ๊บ เก็บภาพปั๊บเลยนะคะ งัดโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูปไว้ทันทีนะคะ เพราะหวยปริศนาตัวที่ 3 ไม่โผล่นะคะ เป็นเลขอะไรกันแน่นะคะ ชาวบ้านก็ต้องตีต้องดูต้องส่องต้องเพ่งนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ